ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย คนเราเกิดมาบนโลกใบนี้ นะทุกคน นะ ต่างก็มีความรักด้วยกันทั้งสิ้นแหละนะเด็กก็มีรักแบบประสาเด็กผู้ใหญ่ก็มีรักแบบประสาผู้ใหญ่อะนะ รักมากก็ทุกข์มาก เสียใจมาก รักมาก ก็ห่วงใยมาก รักมาก ก็ร้องไห้มาก รักมากก็สงสารมาก รักมาก จิตใจก็ว้าวุ่นสับสนมาก มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะโยมไอ้ความรักเนี่ย ความรักเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ หรือ ถ้า เป็นรักแบบหญิงรักชาย ชายรักหญิง ถ้ารักมากเกินไป มันก็สามารถทำให้สติปัญญาของผู้ที่รักมากเกินไปเนี่ยมืดบอดได้ มันเห็นกงจักรเป็นดอกบัวได้ เห็นคนชั่วเป็นคนดีได้นะโยมนะ เห็นไหมโยม ไอ้ความรักมากเกินไปเนี่ย มันก็มีผลเสียเยอะเหมือนกันนะ <laughs> แล้วไม่ให้รักมากแล้วจะให้รักขนาดไหนเล่า อ้าวเราเชื่อพระพุทธเจ้าสิ พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสอนให้เรา ตั้งอยู่ในมัชฌิมาปฏิปทา มัชฌิมาปฏิปทาคือยังไงล่ะ มัชฌิมาปฏิปทาก็คือ ให้เราเดินทางสายกลางนะ ไม่รักมากจนเกินไปนักไม่รักน้อยจนเกินไปนักรักแต่พอดีพอดี อ้าวแล้วใครจะรู้ว่ารักแต่พอดีพอดีมันรักขนาดไหนก็ตัวเราเองนี่แหละรู้ดีที่สุดนะ ตัวเราเองเนี่ยรู้ดีที่สุดว่ารักพอดีเนี่ยมันอยู่ขนาดไหน มันมากน้อยแค่ไหนตัวเราเองเนี่ยรู้ดีที่สุดนะเพราะเรากำลังมีความรักเราก็ต้องรู้ว่าอะไรเป็นอะไร นะ นี่มันเป็น สิ่งที่เราต้องเรียนรู้ต้องทำความเข้าใจนะโยมนะ สังเกตดูตัวเรานะเราห่วงคนใดคนหนึ่งมากเกินไปนะ มันก็ทำให้เราทุกข์ทุกข์จริงๆบางคนทุกข์มากเสียใจมากกินก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับนะ กินข้าวก็ไม่อร่อย ทั้งที่อาหารอร่อยอร่อยนะ อาหารถูกใจมากๆนะ แต่ว่ามันก็กินไม่อร่อยเลยนะ <laughs> รสชาติอาหารก็แสนจะดีแต่ว่าพอกินเข้าไปแล้วทำไมมันจืดชืดมันไม่มีรสชาติเอาซะเลยนะ เนี่ยเขาเรียกว่า ห่วงใยมากนะ มันก็เลยทุกข์มากนะทุกข์มากผลที่ตามมามันก็เลยเป็นอย่างนี้ไงกินไม่ได้นอนไม่หลับอีกนะหลับตาก็ไม่ลงนึกถึงภาพ นึกถึงภาพเขานะที่เราห่วงใยเขานั่นแหละนะ ที่เราห่วงใยเขาสงสารเขานั่นแหละนะ เนี่ยอะไรที่มันมากเกินไปมันก็เป็นอย่างนี้แหละโยมเอ้ยนะ เพราะฉะนั้นขอให้มันอยู่แบบพอดีพอดีรักแบบพอดีพอดี นะ มัชฌิมาปฏิปทาที่พระพุทธเจ้าสอนเราไว้นั่นแหละดีที่สุดนะ แต่ว่าความรักเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีงามนะ คนเราเนี่ยนะพอมีความรักแล้วเนี่ยนะ มันทำให้เกิดผลดีหลายๆอย่างนะความรักเนี่ย มันเกิดผลดีหลายๆอย่างไม่ใช่ว่าเสียอย่างเดียวนะไอ้ผลดีมันก็มีนะ คนเราเนี่ยถ้ามีความรักแล้วเนี่ยมันทำให้เรามีความอดทนนะ มีความอดทนมากขึ้นนะ อดทนที่จะทำเพื่อคนรักนะ อดทนที่จะทำงานเพื่อคนรักนะ อดทนต่อทุกสิ่งทุกอย่างว่างั้นเหอะหนาวก็อดทนร้อนก็อดทนนะ ฝนตกแค่ไหนก็อดทนนะ <laughs> จะลำบากแค่ไหนก็อดทนนะเพื่อความรักใช่ไหมเนี่ยความรักเนี่ย ทำให้คนเราที่ไม่มีความอดทนเนี่ยกลายเป็นคนที่มีความอดทนมากที่สุดนะ ความรักทำให้คนมีความเพียรอีกนะ มีความเพียรมีความพยายามนะ ในการทำหน้าที่ของตัวเองก็ดีนะในการทำเพื่อเขาก็ตามมานะเนี่ยความรักทำให้เรามีความขยันหมั่นเพียรมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะ เนี่ยนี่คือผลดีของความรักนะ ความรักนะทำให้จิตใจของเราเนี่ยสดใสสดชื่นนะ ความรักเนี่ย นะมันให้ผลดีแก่เราอย่างนี้นะยกตัวอย่างจริงๆแล้วไอ้ความรักเนี่ยนะมันให้ผลดีกับเรามากมายก่ายกองนะ ในขณะเดียวกันมันก็ให้ผลเสียแก่เรามากเช่นเดียวกันนะถ้ารักไม่เป็นรักไม่ถูกนะ ถ้ารักแบบไม่มีสติไม่มีปัญญาคอยกำกับนะ มันก็ให้ผลเสียมากเหมือนกัน ก็พินิจพิจารณาดูตัวเองว่าตัวเองนี่เข้าข่ายไหนรักมากเกินไปหรือเปล่านะ <laughs> บางคนนะรักมากเกินไปก็มาร้องห่มร้องไห้เสียใจนะเสียใจในยามที่เขาเปลี่ยนไปนะ คนเราเนี่ย <laughs> ใช่ไหมรู้หน้าไม่รู้ใจหรอกไอ้ตอนรักกันใหม่ๆเนี่ยนะอะไรอะไรมันก็ดีไปหมดแล้วนะ อะไรอะไรมันก็ดีไปหมดแหละนะ เขาพูด ไม่เพราะ ไอ้ความรักที่เรารักเขามากก็กลายเป็นว่าเขาพูดเพราะนะเขาพูดตลกอะไรอย่างเงี้ยนะมองในแง่ดีไปหมดแหละนะ นี่คือความรักนะ มันบดบังนะ มันบดบังสติปัญญาของเราไปหมดแหละไอ้ความรักเนี่ยนะไอ้ความรักเนี่ยที่มันรักมากเกินไปเนี่ยนะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะ ความรักมันเป็นสิ่งที่ดีงามรักกันเอาไว้เถอะนะถ้ามีความรัก ความปรารถนาดีต่อกันทั้งสองฝ่ายนะโอ้มันสดชื่นนะ มันสดชื่นแจ่มใสจิตใจเบิกบานนะ อยู่ด้วยกันคุยด้วยกันตั้งแต่เช้ายันเย็นนะ <laughs> เช้ายันเย็นเนี่ยเป็น10 ชั่วโมงนะ10 ชั่วโมงอย่างกับ10 นาทีนะโอ้ยเวลามันผ่านไปเร็วเหลือเกินเหลือเกินนะ <laughs> ไอ้คนที่มีความรักนะมันเป็นอย่างนั้นนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ขอให้ญาติโยมทั้งหลายมีความรักต่อกันนะ คุณพ่อคุณแม่ก็มีความรักมีความปรารถนาดีต่อลูกลูกก็มีความรักมีความปรารถนาดีต่อคุณพ่อคุณแม่นะ เพื่อนฝูงนะก็รักกันมีความปรารถนาดีต่อกันนะญาติพี่น้องนะก็รักกันปรารถนาดีต่อกัน คนในสังคมคนในประเทศชาติคนในโลกนะมีความรักมีความปรารถนาดีต่อกันอุ้ยทุกคนก็รักกันหมดเลยนะ รักกันหมดเลยนะไม่ได้มีความเกลียดชังกันเลยมีแต่ความรักมอบให้กันโอ้ยโลกนี้มันน่าอยู่ โลกนี้มันน่าอยู่เหลือเกินโลกนี้มันปลอดภัยเหลือเกินนะคนเราเนี่ยพอมีความรักให้กันมีความปรารถนาดีให้กันแล้วใช่ไหมก็จะไม่มีโจรแล้วนะจะไม่มีการลักการปล้นการจี้กันแล้วนะจะไม่มีการเบียดเบียนกันแล้วใช่ไหม อ้าวก็ในเมื่อมีความรักมีความปรารถนาดีต่อกันทุกคนแล้วเนี่ยไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เกิดขึ้นไม่ได้ใช่ไหม มันก็เกิดขึ้นไม่ได้ แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมเนี่ย <laughs> มันจะเป็นไปได้ไหมเนี่ยที่ว่าให้คนทั้งโลกเนี่ยหลายพันล้านคนเนี่ยมีความรักมีความปรารถนาดีต่อกันอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหม Impossible แปลว่าอะไรแปลว่าเป็นไปไม่ได้ <laughs> แปลว่าเป็นไปไม่ได้นะ ของในโลกนี้นะหรือว่าคนในโลกนี้คุณโยมนะ มันของคู่กันเสมอมีคนดีก็ต้องมีคนชั่วมีคนรักก็ต้องมีคนชังนะ มีคนมีสติปัญญาน้อยก็ต้องมีคนมีสติปัญญามากนะ มันเป็นอย่างเงี้ยนะ นี่เราพูดกันเราคุยกันว่าถ้ามันเป็นไป อย่างที่ว่ามาเมื่อตะกี้เนี้ยก็คือคนทั้งโลกมีแต่ความรักความปรารถนาดีต่อกันเนี่ย โลกนี้มันได้อยู่นะ โลกนี้มันศิวิไลเหลือเกินนะถ้ามันเป็นไปได้พูดถึงว่าถ้ามันเป็นไปได้แต่จริงๆแล้วมันเป็นไปไม่ได้ <laughs> ใครจะรักใครใครจะเกลียดใครมาเรื่องของเขานะโยมนะแต่ตัวเราเองเนี่ย เราต้องบอกตัวเองเสมอว่า เราจะต้องมอบความรักให้กับคุณพ่อคุณแม่ของเรา เราจะมอบความรักให้กับลูกหลานของเราเราจะมอบความรักให้กับญาติพี่น้องของเราเราจะมอบความรักความปรารถนาดีของเรานะให้กับเพื่อนร่วมโลกทุกคนบนโลกใบนี้นะ ใครไม่คิดเหมือนเราก็ช่างแต่เราจะคิดของเราอย่างเงี้ยนะ มันทำให้จิตใจของเราเนี่ยมีความสุขนะ จริงๆนะโยมนะ คนเราเนี่ยในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยถ้าเราคิดดีนะถ้าเราคิดดีปรารถนาดีกับ มนุษย์ทั้งหลายบนโลกใบนี้ทุกคนเลยนะโดยไม่เลือกชั้นวรรณะคนรวยคนจนคนขี้เลไม่ขี้เลก็ตามแต่เหอะนะถ้าเรามีความรักมีความปรารถนาดีกับคนทั้งโลกเนี่ยโอ้จิตใจของเรานะมันโปร่งโล่งเบาสบายนะ สังเกตเหอะลองทำดูเหอะนะลองคิดดูเหอะลองคิดดูก็ได้นะจะทำได้หรือไม่ได้นะมันอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ลองคิดดูนะลองคิดดูลองทำดู นะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ มันทำให้เราเนี่ยจิตใจของเราเนี่ยมันมีความสุขมากมีความสุขมากแบบบอกไม่ถูกนะต้องทำเองนะต้องลองดูเองต้องทำเองนะจึงจะรู้ว่านะ การที่เรามีความรักอันบริสุทธิ์นะต่อเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกต่อสัตว์ร่วมโลกเนี่ยนะ มันมีอาการอย่างไรนะมันมีอาการอย่างไรผลสะท้อนนะ ต่อตัวเรามันเป็นอย่างไรนะ ก็ขอฝาก ความรักความปรารถนาดีตรงนี้นะไว้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาก็มีความรักนะมีความปรารถนาดีต่อญาติโยมผู้ฟังธรรมทุกคนเลยนะ โยมจงรู้เถอะว่านะที่อาตมามาบรรยายธรรมให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังเนี่ย10 กว่าปีแล้วนะ มาด้วยความรักนะมาด้วยความบริสุทธิ์ใจ นะ มาด้วยความ เต็มใจว่างั้นเหอะนะเต็มใจที่จะมาพูดมาคุย นะกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะ มีความเต็มใจเกินร้อยนะจิตใจนี่เกินร้อยนะในการเสียสละเวลานะมาบรรยายธรรมะให้ญาติโยมทั้งหลายได้รู้เข้าใจนะหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ เมื่อญาติโยมทั้งหลายได้รู้ได้เข้าใจหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาแล้ว นะอาตมาก็มีความสุขนะ มีความสุขที่ ญาติโยมทั้งหลายนะ ได้เข้าใจหลักธรรมทางศาสนา อาตมาก็เชื่อเหลือเกินว่าญาติโยมผู้ฟังธรรมทั้งหลายก็มีความสุขด้วยนะ มีญาติโยมผู้เฒ่าผู้แก่หลายๆคนบอกว่าได้ฟังพระอาจารย์แล้วมีความสุขสบายใจว่าอย่างนั้นนะ เจอหลายรายแล้วนะเจอหลายสิบรายแล้วนะเวลามาพูดมาคุยกันนะผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งหลายนะอายุ70 80นะ ที่มันเล่าให้ฟังบอกว่าได้ฟังพระอาจารย์พูดแล้วมีความสุขใจสบายใจ รู้สึกว่าจากการที่ตัวเองเนี่ยมีความทุกข์มากนะ มีความวิตกกังวลมากว้าวุ่นใจมากเครียดมากร้องไห้มากตอนนี้ไม่ค่อยเป็นแล้วว่างั้นไม่ค่อยเป็นแล้วปลงอะไรได้หลายๆเรื่องว่างั้นหลังจากฟังพระอาจารย์ว่างั้นปลงได้หลายๆเรื่องเลยว่างั้นถึงแม้ว่าจะปลงไม่ได้ทุกเรื่องแต่ว่าก็ปลงได้หลายๆเรื่องเลยว่าอย่างนั้นนะ นี่บางคนบอกว่าถ้าไม่ฟังพระอาจารย์นะถ้าไม่ฟังธรรมะพระอาจารย์นะป่านนี้บ้าไปแล้วว่าอย่างนั้น <laughs> จริงจริงจริงอย่างที่พระอาจารย์เคยว่าแล้วคนเราเนี่ยนะถ้าหากว่ามันไม่มีทางออกนะในยามที่เรามีความทุกข์มีความกลุ้มใจเสียอกเสียใจนะ มันไม่มีทางออกมันบ้าจริงๆนะโยมนะมันบ้าจริงๆนะมันเสียผู้เสียคนไปจริงๆมันเสียจริตไปจริงๆเลยนะโยมนะ เพราะฉะนั้นนะญาติโยมทั้งหลายตื่นเช้าขึ้นมาได้ฟังธรรมนะแต่ว่าเป็นฟังธรรมแบบลูกทุ่งนะโยมนะ เป็น ธรรมะแบบลูกทุ่งพูดแบบภาษาลูกทุ่งแบบเข้าใจกันง่ายๆนะใช้ภาษากันง่ายๆไม่ได้ใช้ภาษาแบบลึกซึ้งต้องมาตีความเอ๊ะมันหมายความว่ายังไงที่พูดไปเมื่อกี้เอ๊ะมันคืออะไรมันยังไง ไม่ต้องตีความเลยนะเนี่ยธรรมะรับอรุณเนี่ยไม่ต้องไปตีความอะไรมากเลยฟังปุ๊บรู้ปั๊บเลยนะ ก็ เป็นที่น่ายินดีนะที่ญาติโยมทั้งหลายนะ ได้ตื่นเช้าขึ้นมาฟังธรรมได้รู้นะเข้าใจธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอาตมาก็ชื่นใจแล้วนะที่ชื่นใจมากที่สุดก็คือทำให้โยมทุกคนที่ฟังธรรมนี่มีความสุขใจเนี่ยตรงนี้แหละนะ เห็นโยมมีความสุขใจสบายใจนะทำให้โยมมีสติมีปัญญาก็ชื่นใจมากแล้วนะโยมนะ อ้าวสำหรับเช้านี้นะอาตมาก็นะ มา บรรยายธรรมสัพเพเหระเลยว่าอย่างนั้นเถอะ <laughs> แต่ว่าสัพเพเหระที่ว่าเนี่ย ก็มีแต่ความปรารถนาดีต่อญาติโยมทั้งหลายนี่แหละนะอยากจะเป็นเพื่อนคุยกับผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งหลายปู่ย่าตายายทั้งหลายนะ ให้หายเหงาจะได้ไม่เหงา นะ จะได้ มีความสุขใจสบายใจว่าอย่างนั้นเถอะนะ อาตมาก็คิดว่าเช้านี้พอสมควรแก่กาลเวลาขอ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ตื่นเช้าขึ้นมาฟังธรรมตื่นเช้าขึ้นมาสวดมนต์ไหว้พระตื่นเช้าขึ้นมาทำความดี ขอบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงที่ญาติโยมทั้งหลายได้ทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยส่งเสริมสนับสนุนให้ญาติโยมทั้งหลาย มีสติปัญญาดีมีความคิดดี ทำอะไรก็ดีทำอะไรก็รวยชีวิตครอบครัวพ่อแม่ลูกหลานอยู่ด้วยกันด้วยความร่มเย็นเป็นสุข ทุกคนทุกท่าน ขอเจริญพร